ชายคนนี้ใช้ความสามารถหยุดเวลาเพื่อถอดเสื้อผ้าทุกคน เพราะเขาหลงใหลในสรีระความงามของผู้หญิง เนื่องจากในสมัยเด็กเคยมีสาวสวีเดนมาอาศัยอยู่ที่บ้าน ซึ่งการเดินเปลือยเปล่าหลังอาบน้ำเสร็จ ถือเป็นเรื่องปกติของสาวสวีเดน เล่นเอาผมอยากย้ายไปอยู่สวีเดนเลยครับ แถมเพื่อนสนิทยังชอบชวนให้ดูหนังสือที่พ่อซื้อแอบไว้ใต้เตียง แต่วันนั้นคุณแม่ดันผ่านมาเห็น เลยเข้าใจว่าสองหนุ่มแอบกิ๊กกัน หลังจากถอดเสื้อผ้าทุกคนออกหมด เขาก็นั่งวาดรูปหญิงสาวภายในซูเปอร์มาร์เก็ตทีละคน แบบสุขกายสบายใจ ก่อนจะใส่เสื้อผ้าคืนให้ตามเดิม แล้วเมื่อเขาพร้อมเพียงแค่หักนิ้ว เวลาก็จะกลับมาเดินตามปกติ และหากคุณสามารถหยุดเวลาได้ อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังบ้างนะครับ และหากคุณไม่อยากเสียจังหวะในการรับชม ดูคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณา ผมแนะนำ YouTube Premium ในราคาพิเศษเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จาก สองร้อยเก้า บาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ